สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมกับ Smile kun นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรมคุยกลุ่มนะครับ โปรแกรม POPCORN นะครับ RN นะครับ ก็ ถามว่าโหลดได้ที่ไหนโหลดของ iOS โหลดได้ที่ App Store นะครับ ส่วนของ Android ก็โหลดได้ที่ Play Store ก็พิมพ์ไปว่า POPCORN นะครับ ก็กดติดตั้งแล้วโหลดเสร็จก็กดเข้าไปนะครับ ถ้าเสร็จมันจะบอกว่าบวกการโทรแบบกลุ่มคุณก็กดคลิกเข้าไปนะครับ ข้างล่าง แล้วคุณก็ตั้งชื่อหรือใส่รูปภาพอะไรก็ได้ แล้วกดถัดไป มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะครับ แล้วคุณก็กดเข้าไปที่อันนั้น แล้วคือว่าโทร นี่ เดี๋ยวอันนี้ผมหลุดนะครับ มันจะโทรให้นะครับ แล้วคนอื่นเขาเข้ามาก็จะ ไลน์เพื่อนเราจะเข้ามาเราก็จะนี่ได้ คุยกลุ่มแบบแล้ว cast เกมได้นะครับ นั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ